ในส่วนของในช่วงหน้าร้อนนี้นะครับก็โดยทั่วไปอากาศบ้านเราก็จะมีอากาศที่อค่อนข้นางจะร้อนเป็นพิเศษนะครับก็40องศามาเกอบทุกวันนะครับก็ตอนนี้ต้องขอเตือนสําหรับผู้ที่จะต้องมีการทํากิกจกรรมการแจ้งนะครับให้ความระมัดระวังตัวนะครับโดยเฉพาะไอ้ถ้าเกิดอุณหภูมิอ่ภัต่อกสูงมากๆเนี่ยนะครับ อาจจะทําให้หอุณภูมิร่างกายเนี่ยร่างกายไม่สามารถระบายความร้อนนะครับต้องมีการเตรียมตัวนะครับท่านใดที่รู้ว่าจะต้องรู้ล่วงหน้านะครับว่าจะทํากิจกรรมทางแก้เนี่ยก็ควรจะเหมือนกับเทนร่างกายมีการสุดนะครับก็ไม่ใช่ว่าจุดอยู่กไปออกอการแก้งในเวลานานๆน,นะอาจจะค่อยๆชดเลนไปทีละนิดทีละนิดนะครับแล้วที่สาคัญต้องดื่มน้ำเยอะๆนะครับต้องดื่มน้ำเยอะๆดื่มน้าให้เพียงพอเพราะว่า การดื่มน้ำเนี่ยจะช่วยบรรเทาความร้อนนะครับแล้วน,ะน้ำโดยเหนื่อนเนี่ยก็จะช่วยทําให้พาความร้อนออกจากร่างกายนะครับอนอกจากนั้น,นครับอนอกจากความร้อนแล้วแดดที่ค่อนข้าง,งจะแรงนะครับก็จะมีอันตรายต่อผิวหนังได้นะครับก็ควรจะาทาครีมกันแดดหรือว่าใส่เสื้อที่มีชิดช่วยบงังแดดนะครับจะได้ช่วยลดความร้อนนะครับถ้าทําอย่างนี้แล้วยังนอกจากนี้ถ้ายัางมีอาการเห็นได้ว่า เวลาออกการแจ้งนะครับค่อนข้างร้อนแต่เหงื่อไม่ออกเลยเนี้ยนะครับมีอาการเย็หนหัวขึ้นไส้นะครับตาลายอย่างเงี้ยอันนี้ก็ต้องระวังนะครับว่าถ้าไหนจะมีอาการที่เรียกว่า,าเป็นลมแดดหรือว่าทีสโตได้นะครับตรงนี้ก็ให้ฝากช่วยๆระมัดระวังนะครับในภาวะที่อากาศร้อนในช่วงนี้